วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆไป Galata tower นะคะ หรือ Galata Kulesi นั่นเองนะคะ วันนี้เราก็เดินทางจากอุสคูดานะคะ ขึ้นเรือจากอุสคูดามาลงที่คาราโคยเพื่อขึ้น tunnel นะคะ tunnel ก็จะเป็นรถรางขนาดเล็กนะคะของเวก็จะใช้บัตรอิสตันบูลการ์ดนะคะ ไม่ใช่บัตรนักเรียนก็จะมีราคาต่างจากบัตรนักเรียนนะคะ ก็จะเป็นราคาปกติของคนทั่วไปค่ะ และแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะคะ ก็คือกระโปรงติดประตูค่ะ ตอนนั้นก็คือแบบที่เราว่าเอ้ยกระโปรงจะขาดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ แต่ว่าพยายามให้เพื่อนไปเรียกคนขับนะคะ ให้เปิดปิดประตู ก็จะมีลุงคนหนึ่งนะคะ ลุงใจดีก็มาดึงดึงดึงให้ด้วยความเอ็นดูด้วยละมั้งอะไรประมาณนี้เขาก็ขำก็สุดท้ายก็ออกมาได้นะคะอัลฮัมดุลิลลาห์ที่กระโปรงไม่ขาดนะคะ ก็ตอนนี้เราก็เดินไปยังกาลาตากันค่ะ แถวเนี้ยแนะนำเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบดนตรีอะไรประมาณเนี้ยสามารถมาได้นะคะ เพราะว่าจะเป็นแหล่งขายเครื่องดนตรีเยอะมากเลยค่ะ ดูสิ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีคนขายผลไม้เยอะเหมือนกันนะคะ แทนแท้ Galata Kulesi นะคะก็จะเป็นหอคอยหินยุคกลางในเขตกาลาตากับคาราคอยของนครอิสตันบูลประเทศตุรกีนะคะ เป็นอีกหนึ่งในสถานที่ที่สำคัญและโดดเด่นที่สุดของเมืองนะคะ ด้วยลักษณะทรงกระบอกสูงของหอคอยที่โดดเด่นเหนือขอบฟ้านะคะทำให้เห็นทัศนียภาพที่สวยงามนะคะ ของคาบสมุทรและบริเวณโดยรอบของเมืองอิสตันบูลค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีสถาปัตยกรรมยุโรป ถ้าเราเดินผ่านอาคารหรือร้านค้าแถวนั้นนะคะ จะทำให้เรารู้สึกถึงอารยธรรมเก่าอะไรประมาณนี้นะคะ แบบเพราะว่า อาคารตรงนั้นน่ะจะมีสถาปัตยกรรมสไตล์ยุโรปนะคะ Galata Kulesi จะถูกสร้างขึ้นในปีคริสต์ศักราช 1348 นะคะ เพื่อแทนที่หอคอยกาลาตาเก่าในยุคไบเซนไทน์ที่มีชื่อว่าเมคาลอสพิรโคสซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือสุดของทะเลตรงทางเข้าโกลเด้นฮอร์นนะคะ และถูกทำลายเสียหายระหว่างสงครามครูเสดครั้งที่ 4 ระหว่างคริสต์ศักราช 1202 ถึง 1204 ค่ะ Galata Kulesi นะคะจะเป็นหอคอยหินสไตล์โรมันทรงกระบอกสูง 9 ชั้นนะคะ จะมีความสูงประมาณ 70 เมตรนะคะ แล้วก็เราสามารถเข้าไปยังหอคอยนี้ได้นะคะ โดยการซื้อตั๋วเข้าไปค่ะ เมื่อเราขึ้นชั้นบนเราจะเห็นทัศนียภาพของอิสตันบูลอย่างสวยงาม แนะนำให้ไปตอนเย็นนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะต่อนะคะ แต่ว่าด้วยความรู้สึกที่ว่าเหนื่อยแล้วนะคะ คือร้อนมาก เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์ด้วย ก็คือร้อนตับแตกเลยแหละค่ะ เราก็ ไปแค่สถานที่เดียวนะคะ ยังไม่ไปทักซิมเลย เดี๋ยวคราวหน้าเราจะพาทุกคนไปทักซิมกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ Görüşürüz.